สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะดิฉันเชื่อว่าหลายคนประสบปัญหาแบบนี้ค่ะ ด้วยอาการแบบที่หลายๆคนอาจจะเจอบ่อยนะคะไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตามค่ะ คุณก็สามารถที่จะมีอาการแบบนี้ได้นั่นก็คือร้อนในนั่นเองนะคะร้อนในเนี่ยคืออะไรก็คือแผลในช่องปากนะคะที่อยู่บริเวณริมฝีปากด้านในของเราเนี่ยแหละค่ะซึ่งก็ไม่ใช่แค่ริมฝีปากด้านในเท่านั้นที่จะเกิดได้นะคะยังรวมไปถึงเหงือกลิ้นหรือกระพุ้งแก้มนะคะแล้วก็การเกิดร้อนในจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกเจ็บค่ะจนทำให้ประสบปัญหาในเรื่องของการกลืนอาหารก็ดีนะคะหรือว่าการพูดก็ดีค่ะและอาการร้อนในนั้นสามารถแบ่งเป็นชนิดย่อยๆได้ดังนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นร้อนในขนาดเล็กนะคะเป็นร้อนในที่พบได้บ่อยสุดค่ะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตรค่ะขอบจะเป็นรูปวงกลมนะคะแล้วก็อาจจะหายเองได้ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ร้อนในขนาดใหญ่เนี่ยเป็นร้อนในที่มักพบในผู้ที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่ไม่แข็งแรงนะคะเนื่องจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือว่าการทำเคมีบำบัดนะคะซึ่งร้อนในขนาดใหญ่เนี่ยจะมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางราวๆ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรขอบไม่เป็นวงกลมค่ะและอาจจะหายเองได้ภายใน สามถึงหก สัปดาห์นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแผลเปื่อยเฮอร์เพอริฟอร์มค่ะเป็นร้อนในที่พบได้น้อยที่สุดนะคะก็คือจะเป็นแผลขนาดเล็กจำนวนมากรวมกันเป็นแผลใหญ่แผลเดียวนะคะแล้วก็ลักษณะก็คล้ายกับอาการเริมค่ะแล้วก็จะไม่มีความเกี่ยวข้องกับอาการเริมแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชมแล้วก็โดยทั่วไปร้อนในชนิดนี้ก็คือมักจะหายไปเองภายในหนึ่งสัปดาห์หรือว่าหนึ่งเดือนค่ะส่วนสาเหตุของการเกิดร้อนในนั้นอาจจะเกิดได้จากอะไรบ้างเนี่ยแพทย์ยังไม่ได้พบสาเหตุที่แน่ชัดนะคะแต่ว่ามีข้อสันนิษฐานนะคะว่าข้อสันนิษฐานอาจจะมีในเรื่องของอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะภายในช่องปากนะคะเนื่องจากการแปรงฟันค่ะคุณผู้ชมหรือการเล่นกีฬาแล้วเราก็เผลอไปกัดปากโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะการรับประทานอาหารนะคะที่มีกรดสูงค่ะอย่างเช่นน้ำอัดลมก็ดีน้ำมะนาวนะคะแล้วก็การขาดสารอาหารค่ะประเภทวิตามิน บี สิบสอง นะคะธาตุเหล็กสังกะสีนะคะแล้วก็โฟเลตค่ะหรือว่าจะเป็นการแพ้อาหารนะคะคุณผู้ชมหรือแพ้สารที่อยู่ในสารยาสีฟันหรือว่าน้ำยาบ้วนปากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในช่วงที่มีประจำเดือนอันนี้ก็อาจจะเป็นร้อนในได้นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือการพักผ่อนน้อยหรือไม่ก็การดื่มน้ำน้อยค่ะทีนี้ในเรื่องของการรักษาเนี่ยเขาก็บอกว่า ร้อนในเนี่ยสามารถที่จะหายเองได้ก็จริงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าหลายคนก็ไม่อยากจะรอถึงขนาดนั้นนะคะเพราะว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ต้องทนกับอาการเจ็บปากจากร้อนในเนี่ยมันช่างทรมานเหลือเกินค่ะและการบรรเทาอาการเจ็บปวดเนี่ยสามารถทำได้ด้วยวิธีการแบบไหนบ้างก็ยังมีเรื่องของน้ำเกลือนะคะอันนี้คือบ้วนน้ำเกลือหรือว่าอมน้ำเกลือก็ได้นะคะเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาในน้ำอุ่นครึ่งถ้วยอันนี้ก็สามารถบรรเทาอาการได้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็บ้วนปากอย่างน้อยวันละสองครั้งเช้าเย็นหรือว่าหลังรับประทานอาหารค่ะนอกจากนี้การเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีฤทธิ์กัดกร่อนนะคะเป็นกรดหรือรสเผ็ดอย่างเช่นมะนาวเกลือพริกอันนี้ก็ต้องเลี่ยงไปก่อนนะคะสุดท้ายก็คือใช้น้ำแข็งประคบ แผลร้อนในอันนี้ก็สามารถบรรเทาอาการเจ็บปวดได้เช่นกันค่ะแต่ถ้าเกิดทำทุกอย่างที่ว่าแล้วยังไม่หายหรือว่าอาการรุนแรงมากจริงๆอันนี้ก็อาจจะต้องไปพบแพทย์จะดีกว่านะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งแล้วกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
เอ๊ะ ใครไลน์มา
แม่ ยุงลายมา
ฮะ ยุงไลน์มา ฮะโห ฮี
ช่วยกัน ปิด ปรับ เปลี่ยน ปล่อย ปฏิบัติ
รับทราบปฏิบัติ
ใครไลน์มาก็ไม่สำคัญเท่ายุงลาย เพื่อลูกห่างไกลไข้เลือดออก เพราะยุงลายมันร้ายกว่าที่คิด
ค่ะกลับมากับ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้เรามาเอาใจเหล่าคนรักกาแฟค่ะคุณผู้ชมกับงานเทศกาลกาแฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะ Thailand Coffee Hub สองพันยี่สิบสาม ที่จัดขึ้นที่ Central Festival หาดใหญ่ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า จนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะโดยงานนี้เนี่ยเป็นงานที่ร่วมมือกันค่ะระหว่างบริษัท Central พัฒนาจำกัดมหาชนนะคะร่วมกับสมาคมกาแฟพิเศษไทยนะคะยกกาแฟพิเศษแบรนด์ดังจากกรุงเทพมหานครนะคะร้านกาแฟดังๆจากหลายจังหวัดในภาคใต้ค่ะไม่ว่าจะเป็นสงขลานะคะสตูลพังงากระบี่หรือว่าจะเป็นจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะอย่างปัตตานียะลาก็มีมาออกบูธด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีแค่ร้านจากจังหวัดในภาคใต้เท่านั้นค่ะร้านจากภาคอื่นๆก็มีมาด้วยเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะนครนายกนะคะ พระนครศรีอยุธยาอันนี้ต้องบอกว่าร้านที่มาจากภาคอื่นๆที่ไม่ใช่ภาคใต้เนี่ยได้รับความสนใจจากชาวหาดใหญ่มากพอสมควรเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงนะคะเจ้าของร้านที่มาจากพระนครศรีอยุธยากันหน่อยดีกว่านะคะว่าทำไมถึงอยากมาออกบูธไกลถึงหาดใหญ่นะคะแล้วก็การมาที่นี่ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
เป็นเจ้าของร้านขยิมคอฟฟี่ที่พระนครศรีอยุธยาครับมาเซ็นทรัลหาดใหญ่นี่ก็ครั้งแรกเลยงานกาแฟตั้งแต่วัน วันศุกร์ถึงวันนี้สามวันคือผลตอบรับที่หาดใหญ่คือดีมากๆครับลูกค้าดื่มกาแฟค่อนข้างหลากหลายมีลูกค้าหลายประเภทที่นี่จะดื่มกาแฟเข้มครับแต่ที่เราเตรียมมาก็ค่อนข้างเป็นกาแฟคั่วอ่อน เพื่อที่จะมาเปิดประสบการณ์แบบพี่น้องชาวหาดใหญ่เลยครับแบบอยากให้ได้ลองชิมกาแฟตัว process อื่นๆบ้างที่มีรสชาติเปรี้ยวอะไรครับ ที่ต้องมาก็เราอยากเป็นที่รู้จักเรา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 อยากมาเจอลูกค้าใหม่ๆเราอยากเจอลูกค้าไกลๆเพราะเอาง่ายๆขยิมมาเราออกบูธมาแทบจะทุกภาคแล้วเหลือภาคใต้ที่ไม่เคยมาครับอันนี้คือได้มาภาคใต้นี่คือ เหมือนได้มาเจอพี่น้องชาวมาเลเซียด้วยมาเจอคนหาดใหญ่คือเราจะมาดู taste กาแฟของคนที่นี่เราจะได้แบบ กลับไปร้านเพื่อที่จะได้มาขายกาแฟให้กับคนภาคใต้เปิดโลกกาแฟคั่วอ่อนให้กับพี่น้องชาวภาคใต้ครับก็ ลูกค้าก็รู้สึกว้าวนะครับที่มีกาแฟคั่วอ่อนมาให้ชิมที่หาดใหญ่ก็ เรามีหลายตัวแล้วครับกาแฟจากอินโดนีเซีย โคลัมเบียอะไรเงี้ยครับแล้วก็กาแฟจากประเทศลาวตัวนี้พี่น้องเราคั่วมาจากลาวเลยก็คือเป็นแรงสามตัวนี้คืออยากแนะนำแบบถ้าถ้าได้มาเดินงานก็อยากให้ซื้อติดไม้ติดมือกลับไปครับก็ขอฝากร้านขยิมคอฟฟี่สโลบาร์อยุธยาด้วยนะครับแบบถ้าพี่น้องชาวหาดใหญ่หรือชาวมาเลเซียดูคลิปนี้อยู่ก็ถ้าได้ไปเที่ยวอยุธยาก็แวะมาหาผมที่ร้านได้ครับกาแฟผมคั่วเองมีมีบาร์คอยต้อนรับก็คือ อยู่ที่เกาะเมืองพระนครศรีอยุธยาเลยครับเรามีหลายสาขาเรามีที่เซ็นทรัลอยุธยาเรามีที่ นิคมโรจนะประตูเอแล้วก็ อีกจุดหนึ่งเขาเรียกว่าปากซอยบุญชอบครับ
ค่ะนี่ก็เป็นคลิปจากคุณมงร้านกระยิมนะคะที่อยุธยาถ้าใครไปเยือนที่อยุธยาก็แวะไปเจอคุณหม่งได้ที่ร้านกระยิมนะคะนอกจากร้านกาแฟร้านดังนะคะที่มาปูดเปิดบูธนะคะให้กับชาวหาดใหญ่แล้วนะคะก็ยังมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เรียกได้ว่าดึงดูดสายตาผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้ดีนั่นก็คือการแข่งขันดริปกาแฟครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะคุณผู้ชมที่รวมเอาเหล่าสุดยอดมือดริปกาแฟจากทั่วประเทศไทยค่ะมาแข่งขันกันใน Thailand Coffee Brewer League นะคะแล้วก็อันนี้เป็นการแข่งขันที่สนามหาดใหญ่นะคะซึ่งต้องบอกก่อนนะคะการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันเก็บคะแนนค่ะคุณผู้ชมของเหล่า brewer นะคะซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ brewer ชาวไทยเท่านั้นที่มาแข่งขันแต่ยังมีมือดริปขั้นเทพจากทางสปป.ลาวมาแข่งด้วยนะคะซึ่งการแข่งขันในสนามนี้เป็นสนามที่หกค่ะแล้วก็จะไป ปิดการแข่งขันลีกฤดูกาลนี้ในสนามสุดท้ายที่เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือการแข่งขันลีกเก็บคะแนนแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นการแข่งปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าการแข่งลีกก็คือจะเหมือนกับการแข่งในลีกกีฬาทั่วๆไปเนี่ยนะคะก็จะมีสนามแข่งให้เหล่า brewer ลงแข่งทั้งทั่วประเทศไทยนะคะ มีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นสุดยอดในวงการกาแฟมาร่วมตัดสินนะคะ โดยกรรมการจะไม่ทราบนะคะว่ากาแฟที่พวกเขาชิมแล้วก็ตัดสินเนี่ยเป็นของผู้เข้าแข่งขันคนไหนค่ะ แข่งจบแล้วก็จะมีการสะสมคะแนนนะคะ มี ranking นะคะ แล้วก็แต่ละคนที่ได้แชมป์จากแต่ละสนามก็จะไปต้องไปแข่งสนามอื่นๆอีกคุณผู้ชมเพื่อที่จะรักษา ranking ของตัวเองนะคะ ซึ่งถ้าดิฉันเล่าเนี่ยอาจจะไม่ครบถ้วนนะคะ เดี๋ยวให้ทางคุณหนึ่งวัชระควัฒกุลค่ะ เป็น head judge ของการแข่งขันครั้งนี้นะคะ เป็นคนเล่าดีกว่านะคะ รวมถึงบรรยากาศการแข่งขันบทสัมภาษณ์จากเหล่าผู้เข้าแข่งขันนะคะ และที่สำคัญก็คือแชมป์และรองแชมป์ของสนามหาดใหญ่นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกที่เราจัดการแข่งขันขึ้นมานะครับ โดยวัตถุประสงค์เนี่ยเราอยากที่จะให้คนกินได้รู้จักกาแฟดีๆ ได้มีงานเกิดขึ้นในทุกๆงาน โดยคอนเซปต์ของงานตอนแรกๆเนี่ยเราได้ไปช่วยจัดการแข่งขันในหลายๆสถานที่ และคราวนี้ เราก็มามองว่าเราไม่มีการแข่งขันของไทยเลยที่รวบรวมของทุกๆสนามเพื่อเก็บคะแนนแล้วเป็นแชมป์ประเทศไทยแบบ ที่มีคะแนนสะสมแบบนี้เราก็เลยอ่าเรามีพันธมิตรในหลายๆจังหวัดเราก็เลยเริ่มจัด แบบเป็นลีกขึ้นมาโดยผู้แข่งขันเนี่ยก็จะตะเวนไปตามที่ต่างๆเก็บคะแนนต่างๆเพื่อที่จะได้เป็นแชมป์ลีกในสุดท้ายซึ่งจะปิด ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ที่กรุงเทพวันที่เจ็ดที่แปดตุลาคมนี้ครับสำหรับกติกาที่เรานำมาใช้เนี่ยเราใช้ระบบการให้คะแนนเลือกแก้วที่ดีที่สุดเข้าไปนะครับเราจะแบ่งกลุ่มกันห้าคนแล้วก็จะได้เข้ารอบเพียงแค่สองคนซึ่งก็ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ารอบเนี่ยก็จะต้องอย่างน้อยก็ต้องดีเกินครึ่งดีกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเข้าได้แล้วก็เราให้ที่เข้าเข้าได้สองคนเนี่ยแบบเผื่อว่าโอ้ยจับฉลากไปเจอคนเก่งอะไรอย่างเงี้ยเรายังให้โอกาสคนที่เก่งรองลงมาได้เข้าไปด้วยเขาจะได้มีโอกาสแล้วก็ในหลักการของการแข่งขันเนี่ยเราจะมีการให้ความรู้แก่ผู้เข้าแข่งขันด้วยหลังจากที่คุณตกรอบไม่ว่าคุณจะเข้ารอบหรือว่าคุณจะตกรอบก็ตามเนี่ยคุณสามารถที่ไปหากรรมการกรรมการนี่ก็จะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในวงการกาแฟผู้มีชื่อเสียงในวงการกาแฟ Q Grader หรือผู้ประเมินกาแฟ Certified ต่างๆหรือผู้ที่เรียนมาด้านชิมกาแฟอย่าง เอส ซี เอ Sensory Pro หรือกรรมการต่างๆจากเวทีต่างๆเนี่ยเราก็จะเชิญมาหลากหลายเลยครับเพื่อที่จะได้ให้เป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าแข่งขันจะได้แบบว่า อ่ารู้ว่าตัวเองทำอะไรไปกรรมการมีความเห็นว่ายังไงทำไมเขาถึงให้เราเข้ารอบหรือทำไมเขาถึงให้เราตกรอบอันนี้เพื่อจะได้นำกลับไปพัฒนาสำหรับเวทีที่หาดใหญ่นี้เราก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มาแล้วผมก็ได้ยินจากหลายๆผู้เข้าแข่งขันบอกว่า ไม่เคยมีการจัดการแข่งขันแบบนี้มาเลยที่หาดใหญ่ก็เลยแบบว่าเออก็ปลื้มใจที่ได้รับการตอบรับดีขนาดนี้นะครับ คนที่เข้ามาแข่งเนี่ยเกินครึ่งเป็นเป็นชาวชาวใต้ครับนะฮะแล้วก็มีอีก ส่วนหนึ่งที่ตามแข่งจากการเก็บคะแนนในลีกคือเรามีจากทั่วประเทศมาซึ่งเราพาคนเหล่านี้มาเจอกันแล้วก็สนับสนุนให้มันเกิดงานกาแฟขึ้นมาที่เนี่ยสำหรับฝีไม้ลายมือของชาวหาดใหญ่สงขลาแล้วก็ชาวใต้ทั้งหลายเนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆครับเพราะว่าที่ผ่านเข้ารอบมาเนี่ยเกินครึ่งเลยครับที่เป็นเป็นเจ้าบ้านต้องบอกว่าเป็นเจ้าบ้านนะนะฮะเป็นชาวใต้เนี่ยเข้ามาเยอะเลยเขาดริปได้ดีเลยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าวงการ brewer ของเราน่าจะเติบโตขึ้นไปพร้อมๆกับวงการกาแฟพิเศษให้คนได้กินกาแฟดีๆเพราะว่าคนดริปทุกคนเนี่ยจะเอากาแฟดีๆมาดริปอยู่แล้วนะฮะแล้วเราก็จะกินกาแฟที่ อร่อยแล้วก็ด้วย Brewer League ของเราเนี่ยส่งเสริมกาแฟไทยเป็นหลักอยู่แล้วด้วยครับ ทำให้ได้ได้ประโยชน์ทั้งปลายน้ำและต้นน้ำ ถ้าเกษตรกรทำมาดีแต่คนปลายน้ำไม่เข้าใจวิธีที่เขาจะกินมันยังไงไม่ไม่ไม่เห็นคุณค่าของมันมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์อาจจะไม่ไม่ครบองค์วงจรที่ดีได้เพราะฉะนั้นก็อยากส่งเสริมตรงนี้
สบายดีฟิลิปเนาะมาจากประเทศลาวเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ได้มาแข่งอยู่ที่หาดใหญ่เนาะก็ รู้สึกดีใจเนาะแล้วก็ได้ รับบรรยากาศที่แสนจะอบอุ่นเนาะอยู่ที่หาดใหญ่แล้วก็พี่น้องหาดใหญ่ต้อนรับเป็นอย่างดีเลยเป็นอย่างที่ต้องมาแข่งจนฮอดหาดใหญ่เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเนาะอยู่ลาวบ่มีสนามแข่งขันแล้วก็ เขาได้ติดต่อหาทาง Thailand Brewer League เนาะเพื่อมามาร่วมกันแข่งขันในสนามที่ผ่านมาเนาะและก็ได้เป็นแชมป์อยู่ที่อยุธยา และก็มีคะแนนแรงที่ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในตอนนั้นเนาะ และก็ ตอนนี้มันแข่งมาทอดหกสนามแล้ว อ่าซึ่งเขายัง เขาตกแรงมาอยู่อันดับสองเพราะฉะนั้นสนามหาดใหญ่เขาต้องมาเพื่อมาเก็บแต้มเพื่อแซงขึ้นไปขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเนาะ การมาเจอผู้เข้าแข่งขันในสนามนี้เนาะต้องบอกเลยว่าผู้เข้าแข่งขันทุกคนนี่ มีความพร้อมแล้วก็มีแต่ผู้ที่เก่งๆเลยเนาะและก็นอกจากนั้นเนาะเขาได้เทคนิคใหม่ๆเนาะจากผู้เข้าแข่งขันท่านอื่นเนาะและเหนือไปกว่าหันเขาได้มิตรภาพเนาะจากพี่น้องบาริสต้าไทยเนาะ
จริงๆเวทีนี้ก็ไม่ใช่เวทีแรกนะครับ แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ย ตอนเรามาแข่งในแต่ละเวทีเนี่ย มันได้รู้จักเพื่อนได้รู้จักอะไร มันทำให้ในการไปแข่งแต่ละที่เนี่ย เราสนุกละ มันเป็นความสนุก เราอยากจะมาเจอเพื่อนๆเราอยากจะมาลองฝีมือพวกนี้ละมันมันความตื่นเต้นความอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยมีละครับ มันเป็นความสนุกสนานกับการที่เราได้มาเจอเพื่อนๆสำหรับรอบนี้ที่ผมตกรอบเนี่ย ในตอนที่ผม ชงและชิมเองเนี่ย แบบผมพอใจเสิร์ฟของตัวเองมากเลยนะครับ คือประมาณว่าถ้าเกิดผมตกเนี่ย มันคือว่า คนที่เข้าอ่ะคือเขาทำได้ดีจริงๆ แล้วเสร็จแล้วพอผมไปถามกรรมการเนี่ย ก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเสิร์ฟของผมอ่ะเข้าไปเสิร์ฟที่สองอ่าแล้วเข้าไปที่สองแล้วก็สิ่งที่ คนที่เข้าได้ที่หนึ่งเข้าเข้าไปได้เนี่ยเขาดีทุกช่วงอุณหภูมิชิมตอนร้อนตอนอุ่นตอนเย็นอร่อยหมดซึ่งของผมเนี่ยผมได้ชิมตอนร้อนใช่ไหม ตอนร้อนเนี่ยอร่อยทุกอย่าง perfect หมดแต่เวลาเริ่มอุ่นเริ่มเย็น อ่าความอร่อยหรืออะไรต่างๆมันหายมันมีความฝาดความขมมาฮะแล้วก็เข้าเป็นที่สองก็คือว่าถ้าเกิดเขาเอาเข้าสองคนอ่ะก็ผมก็เข้าแต่อันนี้มันเป็นรอบที่ว่าลึกๆแล้วมันต้องการแค่คนเดียวแล้วก็คือเขาก็ได้ไปเพราะเขาทำได้ดีกว่าครับผม
หกสิบแปดครับผม ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขหกสิบแปดและยินดีกับที่สองของเราด้วยนะครับ ยินดีกับทั้งคู่จริงๆเพราะว่าสนามนี้ก็เป็นสนามของคนใต้จริงๆครับ
เขาล้างอาถรรพ์หญิงชายหญิงเรียบร้อยแล้วค่ะ
พอมาทราบว่าที่หาดใหญ่อะค่ะเขาจะจัดงานแข่งขันดริปก็เลยว่าอยากจะมาลองถือว่าเป็นการแบบว่าหาประสบการณ์ให้กับตัวเองด้วยค่ะก็ตอนแรกไม่ได้หวังว่าจะเข้ามารอบลึกขนาดนี้พอได้มา เข้ารอบสูงสุดจนแบบถึงหนึ่งในสี่คนสุดท้ายก็เกินคาดมากๆเลยค่ะเราก็พยายามทำให้เต็มที่ทุกๆรอบที่ผ่านมาแล้วก็จะเอามันก็จะมีติดเล็กๆน้อยๆจากที่กรรมการคอมเมนต์มาแล้วก็จะไปปรับให้มันดีขึ้นในต่อๆไปค่ะ ค่ะร้านเกณนะคะร้านเบลลูมการ์เด้นค่ะอยู่แถวปะปาหาดใหญ่นะคะพลพิชัยซอยสิบค่ะอยู่ตรงข้ามป้ายวัดปะกิมพอดีเลยค่ะลองเข้ามานะคะเป็นร้านเล็กๆค่ะแต่ว่าเราทำเองด้วยใจเรายืนบาร์กันสองคนค่ะแล้วก็ที่นี่เป็นเราคั่วกาแฟเองด้วยค่ะเราก็เลยจะมีเมล็ดให้เลือกเยอะก็เลยถ้าใครอยากหาประสบการณ์ในการทานกาแฟก็แนะนำให้มาที่ร้านนะคะ
ก็รู้สึกวันนี้รู้สึกดีใจครับที่ ทำได้ตามเป้าหมายครับคือทำได้เหมือนซ้อมครับแล้วก็รู้สึก ตกใจด้วยที่ที่ได้รับรางวัลแชมป์มานะครับรู้สึกแบบ รายการใหญ่ขนาดเนี้ยเราไม่คิดว่าเราจะมาถึงจุดนี้ครับรู้สึก ประทับใจมากๆครับผมที่ผ่านมาทุกสนามเนี่ยจะเป็นสลับกันหมดเลยชายหญิงหญิงชายชายหญิงอะไรแบบนี้ครับปีนี้ก็เลย พิธีกรก็เลยแซวว่าจะเป็นอาถรรพ์เดิมหรือเปล่าซึ่งจะเป็นสลับกันหรือเปล่างั้นผมก็เลยพูดพูดบนเวทีว่าปีนี้ ครั้งเนี้ยสนามหาดใหญ่อาจจะเป็นผู้ชายซ้ำก็ได้ล้างอาถรรพ์ครับแล้วก็ทำได้จริงๆครับจะเป็นร้านชื่อว่าโอคอกคาเฟ่ครับอยู่ที่จังหวัดพัทลุงแต่จริงๆแล้วไม่อยากให้เรียกว่าร้านดีกว่าเพราะว่าผมจะใช้คำว่าเป็นห้องกาแฟดีกว่าครับเพราะว่าผมเป็นคนชอบ ชอบทานกาแฟชอบดื่มกาแฟโดยเราหลงไหลในรสชาติของกาแฟก็เลยซื้ออุปกรณ์มาทำเองกินที่บ้านครับพอหลังจาก สี่ห้า ปี ห้าหก ปีที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าก็มากินมากินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับจนทำให้ เป็นร้านโอคอคาเฟ่จนถึงทุกวันนี้ครับ
ปีนี้เป็นปีแรกเนาะแต่ต้องขอบอกว่าปีหน้าเรามีอีกแน่นอน แล้วเราก็จะกลับมาเจอกันที่นี่แน่นอนนะครับ ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่แห่งนี้ ก็ปีหน้าผมเชื่อว่าจะมีคนที่อยากเข้ามาร่วมการแข่งขันมากขึ้นแน่นอน เพราะว่ามีหลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้ยังไม่กล้า แต่ว่าพอมาเห็นบรรยากาศของเราแล้วเราอบอุ่น มันเป็นรายการที่สามารถเข้าร่วมได้ โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่าเกรงมากอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นบรรยากาศของมิตรภาพ เป็นบรรยากาศของคนที่รักในสิ่งเดียวกัน มาดริปกาแฟด้วยกัน เหมือนมาให้กรรมการชิม การเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบมันสำคัญน้อยกว่ามิตรภาพแน่นอน อยากให้ทุกคนมานะครับปีหน้าแล้วก็กาแฟตอบรับดีมากครับ เราเห็นว่ากาแฟเติบโตมาก ก็อยากให้ทุกคนมาชิมกาแฟอร่อยๆที่นี่ รับรองว่าเซ็นทรัลหาดใหญ่ปีหน้าเจอกันอีกทีแน่นอนครับ
ค่ะก็เป็นงานที่ใหญ่มากจริงๆนะคะคุณผู้ชมแล้วก็งานยังเหลืออีกวันหนึ่งค่ะคุณผู้ชมเหลือวันพรุ่งนี้อีกวันนะคะสามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะสำหรับการแข่งขันในปีหน้าใครที่อยากจะลงแข่งขันก็เตรียมตัวได้เลยนะคะพี่หนึ่งบอกว่าจัดใหญ่แล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมอย่างแน่นอนนะคะมาที่ข่าววันนี้กันก่อนค่ะคุณผู้ชมมาต่อกันที่ข่าวนี้ซึ่งดิฉันเชื่อว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมคนไทยที่ร่วมลุ้นกับเหล่าแฟนแบดมินตันจะต้องมีความสุขมากๆนะคะกับการคว้าแชมป์โลกของนักแบดมินตันชายเดี่ยวนะคะที่เก่งที่สุดเท่าที่ประเทศไทยเคยมีมาเลยนะคะแน่นอนประเทศไทยเราเคยมีแชมป์โลกแล้วนะคะจากหญิงเดี่ยวนะคะนั่นก็คือสิบตำรวจตรีหญิงรัชนกอินทนนท์นะคะหรือว่าน้องเมย์แล้วก็จากคู่ผสมค่ะนั่นก็คือบาสเดชาพลพัววรานุเคราะห์นะคะแล้วก็ปอป้อซับซีรีแต่รัตนชัยแต่ในประเภทของชายเดี่ยวนั้นประเทศไทยเราเนี่ยยังไม่เคยมีนะซึ่งสำหรับการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นก็คือรอบชิงชนะเลิศชายเดี่ยวค่ะคุณผู้ชมรายการ บี ดับเบิลยู เอฟ World Championship สองพันยี่สิบสาม นะคะระหว่างน้องวิวกุลวุฒิวิทิสารจากประเทศไทยแล้วก็นาราโอกะโคไดจากประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่งฟอร์มการเล่นของทั้งสองคนต้องบอกว่ามีความคล้ายคลึงกันมากเลยนะคะคุณผู้ชมหลายแต้มเนี่ยต้องแรลลี่กันนานพอสมควรกว่าจะได้สักแต้มหนึ่งนะคะโดยเซตแรกเนี่ยที่เกมกำลังสูสีเนี่ยน้องวิวเนี่ยมีเลือดตกยางออกนิดนึงนะคะเข่าน้องแตกนะคะแล้วก็บริเวณนิ้วก้อยเนี่ยถลอกด้วยแล้วก็แพทย์สนามก็มาดูอาการนะคะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยก็ทำเอาแฟนๆหลายคนเนี่ยแอบจะหวั่นใจนิดนึงว่าจะมีผลกับฟอร์มการเล่นของน้องหรือเปล่านะคะซึ่งเซตแรกเนี่ยเป็นทางด้านของนาราโอกะค่ะที่ได้ไปก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า นะคะเซตที่สองก็ยังคงเป็นเกมที่แรลลี่แล้วก็โต้กันยาวนานนะคะมีบางแต้มที่โต้กันถึง เจ็ดสิบสอง ช็อตเลยทีเดียวแล้วก็เป็นน้องวิวค่ะที่ได้เซตที่สองไป ยี่ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด นะคะ เซตที่สามตัดสินนะคะ ซึ่งเป็นเซตที่เชื่อว่าหลายคนสบายใจกว่า สอง เซตก่อนหน้า เพราะว่าน้องวิวเนี่ยนำห่างมากเลยนะคะ คุณผู้ชมห่างเป็น สิบ แต้มเลยค่ะ แล้วที่ประทับใจคนดูในสนามเนี่ยก็คือแต้มที่ สิบเก้า นะคะ ที่น้องวิวตีแบ็คแฮนด์ไขว้หลังค่ะ เป็นแต้มที่มหัศจรรย์มากๆเลย ซึ่งจบเกมน้องวิวเอาชนะในเซตที่สามไป ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด นะคะ คว้าแชมป์โลกครั้งประวัติศาสตร์ได้เป็นผลสำเร็จนะคะ โดยในช่วงท้ายเนี่ยคุณผู้ชมน้องวิวก็ให้สัมภาษณ์กับทางด้านของพิธีกรในสนามนะคะ ถึงความรู้สึกที่คว้าเหรียญประวัติศาสตร์นี้นะคะ ว่าตนเองเนี่ยรู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ ที่สามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จ บวกกับเกมที่ค่อนข้างจะยากด้วย ซึ่งเราสามารถควบคุมเกมได้ดีนะคะ ทำให้วันนี้รู้สึกประทับใจมากครับ จากนั้นเนี่ยพิธีกรก็ถามต่อว่านัดนี้เนี่ยคุณเล่นไปตั้ง หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีเลยนะ คุณยังมีแรงที่จะฉลองชัยชนะครั้งนี้อยู่หรือเปล่า น้องวิวก็ตอบขำๆนะคะว่าสำหรับผมเนี่ยคงไม่ฉลองหรอกครับ เพราะว่าเกมวันนี้เนี่ยค่อนข้างหนักแล้วเสร็จจากนี้ก็คงจะไปหาอาหารอร่อยๆกินครับ ซึ่งพอแปลแบบนี้ในสนามเนี่ยคนในสนามฟังดูก็ฮือฮากันใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าแชมป์เขาจะไม่ฉลองนั่นเองนะคะ ซึ่งประเด็นนี้ดิฉันอ่านคอมเมนต์ที่โค้ชจากโพสต์ใน X ของดิฉันเหมือนกันนะคะ คอมเมนต์คนไทยเห็นตรงกันว่านี่แหละคนไทยแท้นะคะ เหนื่อยแค่ไหนก็ตาม ก็จะไม่ฉลองนะ ขอกินของอร่อยก่อนกันแล้วกันนะคะ ช่วงท้ายพิธีกรก็เลยให้น้องวิวเนี่ยพูดกับคนดูเป็นภาษาอังกฤษนะคะ น้องก็บอกว่าขอบคุณทุกคนที่เชียร์นะครับ แล้วก็ sorry for delay the game นะ so long match นี่น้องพูดอย่างนี้จริงๆนะคะคุณผู้ชม ก็คือขอโทษด้วยครับที่เกมเนี่ยจบช้าไปหน่อยนั่นเอง ซึ่งอันนี้น้องขอโทษกองเชียร์เจ้าบ้านนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าทุกคนเนี่ยคงจะรอชมคู่ต่อไปอยู่ซึ่งเป็นเจ้าบ้านแข่งนะคะ แต่ทีนี้เกมมันจบยาวไปหน่อยก็เลยขอโทษนะคะ แล้วสำหรับน้องวิวเองเนี่ยก็มีอีกหลายรายการที่ติดตามกันนะคะคุณผู้ชม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอเชียนเกมซึ่งต้องบอกว่าเป็นศึกหนักของน้องวิวเหมือนกันค่ะ เพราะว่าคู่แข่งคนสำคัญเนี่ยก็ต่างอยู่ในทวีปเอเชียทั้งนั้นนะคะ เอาเป็นว่าให้กำลังใจน้องวิวกันต่อได้เลยนะคะ จบไปในเรื่องของแบดมินตันค่ะคุณผู้ชมมาที่วอลเลย์บอลชิงแชมป์เอเชียทีมชายนะคะที่เพิ่งจะจบไปเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นนะคะพบกับทีมชาติอิหร่านค่ะคุณผู้ชมนัดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ท้าทายของญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะโดยเฉพาะโดยที่เขาเนี่ยเสียเซตให้กับกาตาร์ไปหนึ่งเซตเมื่อรอบรองชนะเลิศนะคะซึ่งต้องบอกว่าการแข่งในครั้งนี้เป็นการแข่งที่อยู่ท่ามกลางเสียงวูวูเซล่าที่ดังปวดหูไปหมดเลยคุณผู้ชมหลายคนก็คาดกันว่านัดนี้เนี่ยกองเชียร์เจ้าบ้านคงจัดเต็มแน่นอนเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงวูวูเซล่าเนี่ยจะเป็นผลดีกับฝั่งไหนกันแน่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าดูเหมือนความผิดพลาดเนี่ยจะเป็นของทางฝั่งอิหร่านซะเองนะคะโดยญี่ปุ่นสามารถปิดเซตแรกไปได้ที่ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ นะคะส่วนเซตที่สองเนี่ย เกมอิหร่านก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่อย่างใดค่ะคุณผู้ชมความผิดพลาดก็มีให้เห็นอยู่ทั้งเรื่องของการเสิร์ฟนะคะตีออกบ้างนะคะแถมฝั่งญี่ปุ่นยังขอ challenge ได้อีกนะคะซึ่งเซตนี้เป็นการเล่นที่สบายกว่าเดิมค่ะญี่ปุ่นชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นะคะเซตที่สามญี่ปุ่นต้องเผชิญกับบรรยากาศกองเชียร์เจ้าภาพที่ค่อนข้างจะเรียกว่าย่ำแย่ทีเดียวนะคะเพราะว่ากองเชียร์เนี่ยไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ขว้างปาสิ่งของมาใส่ผู้เล่นค่ะในขณะที่ทากาฮาชิรันกำลังเสิร์ฟนะคะเกมก็เลยต้องเบรกเพื่อขอร้องผู้ชมนะคะซึ่งกัปตันยูกิเองก็อาจจะเห็นก่อนหน้านี้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามีช่วงหนึ่งนี่ที่เขาเสิร์ฟเนี่ยเขาส่ายศีรษะแล้วก็เม้มปากแน่นมากเลยเหมือนกำลังควบคุมอารมณ์อยู่นะคะโดยจบเซตสามญี่ปุ่นเอาชนะได้ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ชนะสามเซตรวดค่ะคว้าแชมป์ไปได้สำเร็จพร้อมกับรางวัลของ Best Middle Blocker ของโอโนเดระนะคะแล้วก็ Best Outside Spiker ของทากาฮาชิรันนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือ เอ็ม วี พี ค่ะรางวัลของกัปตันอิชิกาวะยูกินั่นเองนะคะส่วนทีมชาติไทยนั้นจบลงที่อันดับสิบค่ะหลังจากที่แพ้อินโดนีเซียในการชิงอันดับเก้าไปสามเซตรวดนะคะโดยหลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมทีมชาติญี่ปุ่นก็ยังมีลงแข่งไปคัดเลือกโอลิมปิกอีกนะคะคุณผู้ชมก็น่าจะเป็นทีมชุดนี้แหละนะคะส่วนเอเชียนเกมก็จะเป็นหน้าที่ของกัปตันยานากิดะที่จะมารับหน้าที่แทนกัปตันอิชิกาวะนะคะก็คือจะเป็นตามตามนี้นะคะคุณผู้ชมส่วนทีมชาติไทยนี้ก็ไปรอรุ้นกันในเอเชียนเกมก็แล้วกันค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกอีกสักครู่นึงกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดที่อำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส โดยบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขานราธิวาสชื่อบัญชีเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยมูโนะเลขที่บัญชี เก้า ศูนย์ ห้า สาม หก หก หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เพราะคนไทยไม่ทิ้งกัน
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการคาดว่าน่าจะไม่ทันซะแล้วล่ะค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะเพราะว่าเวลาเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะคะอันนี้เดี๋ยวบอกข่าวอีกสักนิดนึงกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมในเรื่องของงานเทศกาลกาแฟเนี่ยยังไปได้อยู่นะคะคุณผู้ชมสำหรับในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายนะคะอันนี้คือไปชมกาแฟดีๆกันได้นะคะเจ้าของร้านหลายๆร้านก็บอกว่าอยากจะขายให้หมดสักทีนึงยังไงก็ตามไปเก็บกาแฟเมล็ดกาแฟดีๆได้นะคะมีทั้งจากหลายๆจังหวัดเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอยุธยานะคะจังหวัดเชียงใหม่นะคะอันนี้ก็น่าสนใจมากลองไปหาซื้อเมล็ดกาแฟดีๆกันได้และสำหรับผู้เข้าแข่งขันนะคะมือดริฟกาแฟทั้งหลายที่อยากจะแข่งในปีหน้าเนี่ยก็เตรียมตัวของตัวเองมาให้ดีๆนะคะเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยจะมีผู้เข้าแข่งขันจากหลายประเทศเลยนะคะไม่ได้มีแค่ในไทยด้วยเขาบอกจะเปิดโอกาสให้ทั่วทั้ง Southeast เลยนะคะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะ ดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ